โอเคครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวมันไก่นะครับ ก็อย่างแรกที่ต้องมีเลยนะครับ ก็เป็น นี้ นะครับ ก็จะมีไก่ มีเครื่องในแล้วก็มีซี่โครงสำหรับต้มซุปนะครับ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆนะครับ ก็จะมีอย่างที่เห็นนี้นะครับ อ่าเป็นรากผักชีนะครับ กระเทียมทุบ มีขิง มีผักชี แล้วก็มีพริกไทยดำนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ไก่นะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเรา ใส่เกลือไปสักนิดหนึ่ง นะครับ โอเค ใส่เกลือไปหน่อยอันนี้เราจะยังไม่ปรุงอะไรมากนะครับ เพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะต้มไก่ก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ไก่ที่เราจะทำ ข้าวมันไก่นะครับใส่ลงไปเลย เครื่องในด้วยนะครับ ใส่เครื่องในไปเลย เดี๋ยวเครื่องในนี้ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นก่อนนะครับ โอเค นะครับในระหว่างต้มก็เดี๋ยวเราก็ จะหยอดช้อนฟองไปด้วยนะครับ ช้อนลงไปเลย ครับน้ำซุปจะได้ใสๆครับ ครับตอนนี้นะครับก็เครื่องในน่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องในขึ้นก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว มันจะแข็งและไม่น่ากินเนาะ โอเคครับแล้วที่เหลือก็ต้มต่อไว้ นะครับโอเคเรียบร้อย โอเคครับตอนนี้คิดว่าไก่น่าจะ ได้ที่แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ขึ้นแล้วนะครับ ดูซิเป็นยังไง เอาไก่ขึ้นแล้ว อือหือ น่ากินมากครับ อือหือ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหุงข้าวกันต่อนะครับ ว่าจะทำยังไงวิธีการหุงข้าว ให้มีน้ำมันออกมาเดี๋ยวน้ำมัน พอมีน้ำมันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ขิงลงไป นะครับแล้วก็จะ ให้น้ำมันเขามีกลิ่นขิงนิดนึงนะครับแล้วก็ไปผัดกับข้าวที่เราแช่น้ำไว้แล้วข้าวสารแช่น้ำไว้แล้วแป๊บนึงเนาะ นี่ครับประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอา นี่ นี่ครับน้ำมันที่ได้ก็ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปผัดข้าวต่อเดี๋ยวเราเอาหนังไก่ขึ้นก่อน ก่อนที่มันจะไหม้ซะก่อนจ้ะ โอเค ทอดให้หอมจ้ะ โอเคครับขั้นตอนต่อไป เราก็ผัดข้าวนะ ผัดข้าวมา ระหว่างที่ผัดนี่เราก็ปรุงรสไปได้เลยนะครับปรุงรสไปเลย จะใส่แค่ รสดีนะครับ โอเคแบบนี้ แล้วก็คนเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวตรงนี้ไปหุงกัน นะโอเคครับ โอเคครับระหว่างที่เราข้าวสุกเนี่ยเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับ ก็สำหรับน้ำจิ้มนะครับก็จะมี ส่วนผสมหลักเลยก็คือมีขิง นะครับมีพริกนะ พริกหั่นนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะไปปั่นนะขี้เกียจตำนะครับแล้วก็มี ซีอิ๊วดำนะครับ น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู ครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เต้าเจี้ยวนะครับใครจะใช้เต้าเจี้ยวเป็นเม็ดก็ได้นะครับแต่อันนี้หาได้เท่านี้นะครับก็ต้องใช้อันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับสำหรับน้ำจิ้มนะ โอเคครับเดี๋ยวจะมาเริ่มทำกันนะครับอันนี้เป็นสูตรของ ที่บ้านนี้นะครับก็ลองดูว่าใครชอบอะไรยังไงนะครับ ใส่น้ำส้มสายชูก่อน ครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำสักสองช้อน น้ำจิ้มนี่จะมีเปรี้ยวนำนิดนึงครับ เดี๋ยวเราละลายกัน โอเค โอเคใส่น้ำตาลสักหน่อยหนึ่ง แล้วแต่ชอบหวานไม่หวานนะครับ ที่บ้านนี้ไม่ค่อยชอบหวานนะครับก็สักสามช้อนพอ เพราะซีอิ๊วดำก็หวานอยู่แล้วนะครับอันนี้เราก็มาคน ลืมไปอันนึงนะครับก็คือซอสปรุงรสนะครับ เราจะใส่ซอสปรุงรสไปด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเต้าเจี้ยว นี่ครับ เต้าเจี้ยวเนาะเต้าเจี้ยว ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับเดี๋ยวเค็ม ไม่ต้องมีตัวครับ ผัดเอา โอเค มานี้ เดี๋ยวเราเอา พริกกับขิง ที่เราปั่นไว้ใส่ลงไปครับ หมดเลย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคนี่เป็นประมาณนี้อ่าโอเคครับนี่จะน้ำจิ้มนะโอเค โอเคครับเดี๋ยวในระหว่างที่ ทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมทำน้ำซุปกัน เราจะเติม ผงปรุงรสไปก้อนหนึ่ง แล้วก็ รากผักชีนะครับ กระเทียมพริกไทยลงไปเลยโอเค น้ำเริ่มเดือดนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ฟักลงไปเลยนะครับ โอเคครับเราก็จะตุ๋นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ผักชีลงไปตุ๋นได้เลยอ่าโอเคเราปิดฝาไว้ได้เลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับตอนนี้ต้มจืดเราพร้อมทานแล้วนะครับหอมมากแล้วก็เดือด ปุดๆเลยเดี๋ยวเราจะไปดูข้าวกันนะครับว่าข้าวเราจะสุกหรือยังเอ่ยโอ้ยข้าวสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้าวน่ากินเปล่า โอ้นี่นะครับมีทั้งขิง อือหอมน่ากินมากเลย กับข้าวมันพอใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไป จัดจานแล้วกินข้าวกันเลยดีกว่าโอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ